สวัสดีค่ะ กลับมาเจาะลึกข้อมูลน่าสนใจกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราอยู่กับคู่มือดิจิทัล Coding Tricks and Tips 21st Edition 2025 ค่ะ ซึ่งข้างในเนี่ยมีเคล็ดลับเทคนิคต่างๆ เยอะมากกว่า 475 รายการเลย
ใช่ครับ เยอะจริง ๆ วันนี้เราเลยจะมาลองย่อยๆ ดูนะครับ สกัดเอาส่วนที่น่าสนใจ โดยเฉพาะเรื่อง batch files บน Windows กับการเขียนโค้ดบน Linux
รวมถึงพวกข้อควรระวังหรือ best practice พื้นฐานด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ คือเราจะดูกันตั้งแต่สคริปต์ง่ายๆ บน Windows ไล่ไปถึง Linux ที่มันซับซ้อนขึ้น แล้วก็ปิดท้ายด้วยเรื่องทั่วไปที่คนเขียนโค้ดควรรู้ครับ
โอเคค่ะ น่าสนใจมาก เริ่มที่ Windows Batch Files กันก่อนเลย ตัวไฟล์ .bat เนี่ย หลายคนอาจจะคุ้นๆ จากสมัยก่อน ตอนนี้มันยังสำคัญอยู่ไหมคะ
เอาไว้รันคำสั่ง Command Prompt ต่อ ๆ กัน มีมาตั้งแต่ยุค DOS นู่นเลย ถึงเดี๋ยวนี้เราจะใช้ GUI กันซะเยอะ แต่ถ้างานง่ายๆ อัตโนมัติ จัดการไฟล์ รันโปรแกรมตามคิว มันก็ยังโอเคอยู่นะ
เหมือนเป็นรุ่นเก่าที่ยังทำงานได้ดีในงานเฉพาะทางของมัน แต่ก็แอบมีความเสี่ยงเหมือนกันใช่ไหมคะ ถ้าเราไปกด run ไฟล์ .bat แปลก ๆ ที่ไม่รู้ที่มา
ใช่เลยครับ อันนี้ต้องระวัง เพราะมันทำงานกับระบบไฟล์ได้โดยตรง ถ้าได้สิทธิ์พอเนี่ย มันสั่งลบ สั่งแก้ไฟล์ได้หมดเลย
แต่ Windows ใหม่ ๆ ก็มี UAC คอยถามก่อน
มีครับ User Account Control จะเด้งถามก่อน ถ้าสคริปต์พยายามจะไปยุ่งกับส่วนสำคัญสำคัญของระบบ แต่ถึงอย่างนั้นการรันไฟล์จากแหล่งไม่น่าไว้ใจก็ยังเสี่ยงอยู่ดีแหละครับ
เข้าใจค่ะ แล้วการสร้างนี่ก็ง่าย ๆ เลยใช้ Notepad ธรรมดาบันทึกเป็น .bat ได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ง่ายมาก แต่ที่ทำให้มันมีประโยชน์จริง ๆ คือความสามารถพื้นฐานบางอย่าง อย่างแรกเลยคือการ redirect output
อ๋อ หมายถึงการเอาผลลัพธ์คำสั่งไปเก็บที่อื่น
ถูกต้องครับ ใช้เครื่องหมายอย่างเช่นพิมพ์ dir /l list.txt เนี่ย bash file พอรันปุ๊บ ผลรายชื่อไฟล์ในโฟลเดอร์นั้นก็จะถูกเซฟลงไฟล์ list.txt เลย ไม่แสดงบนจอ
โอ้ สะดวกดีเหมือนกันนะคะ แล้วมีอะไรอีกคะที่ทำให้มันน่าใช้
อีกอย่างคือตัวแปรหรือ variables ครับ มันมีทั้งตัวแปรของระบบเอง เช่น percent username percent ที่เก็บชื่อ user หรือ percent computer name ที่เก็บชื่อเครื่อง แล้วเราก็สร้างตัวแปรเองได้ด้วยคำสั่ง set ที่เด็ดคือ set p อันนี้ใช้รับข้อมูลจาก user ได้เลย
อ๋อ แบบว่าให้ user พิมพ์ชื่อแล้วเราเอาไปใช้ต่อได้
ประมาณนั้นครับ เช่น set p username equals กรุณาใส่ชื่อ พอ user พิมพ์ชื่อและกด enter ค่าที่พิมพ์ก็จะไปเก็บในตัวแปร username เราก็เอาวงกับ percent username percent ไปใช้แสดงผลหรือทำอย่างอื่นต่อได้เลย
พอมีตัวแปรมีการรับ Input ก็เริ่มดูโต้ตอบได้มากขึ้นนะคะ แล้วถ้าอยากให้มันมีเงื่อนไข หรือทำเป็นเมนูง่ายๆล่ะคะ
ก็พอทำได้ครับ ใช้ if คู่กับ go to อย่างเช่นใช้คำสั่ง choice ให้ user เลือกกขค แล้วก็ใช้ if error level เช็คว่าเขาเลือกอะไร แล้ว go to ไปยังส่วนของโค้ดที่ต้องการ
มีวนซ้ำได้ไหมคะ แบบ loop อะค่ะ
มีครับคำสั่ง for ใช้สำหรับการวนซ้ำทำงานบางอย่าง เช่น สร้างไฟล์เปล่าๆ 20 ไฟล์ หรือว่า loop เพื่อทำอะไรกับไฟล์แต่ละไฟล์ในโฟลเดอร์ก็ได้
อืม พอเห็นภาพค่ะ Batch File ก็มีประโยชน์สำหรับงานอัตโนมัติแบบไม่ซับซ้อนมากบน Windows แต่ถ้าอยากได้อะไรที่มัน ทรงพลังกว่านี้ หรือไปใช้บน OS อื่น คนส่วนใหญ่ก็จะมองไปที่ Linux กัน ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นล่ะคะ
หลักๆ เลยคือเรื่องอิสรภาพกับความยืดหยุ่นครับ Linux เป็น Open Source เราปรับแต่งอะไรได้เยอะมาก แล้วก็มีเครื่องมือสำหรับ Developer ที่แบบครบเครื่อง ติดตั้งมาให้ หรือหาเพิ่มง่าย ส่วนใหญ่ฟรีด้วย แล้วก็เรื่องประสิทธิภาพด้วยครับ Linux มักจะใช้ทรัพยากรเครื่องน้อยกว่า Windows หรือ Mac OS ทำให้เหมาะกับการเขียนโค้ดหรือทำเซิร์ฟเวอร์มาก ๆ
ที่เราได้ยินชื่อ Ubuntu Mint Fedora พวกนี้ จริง ๆ แล้วมันคือ Linux ที่ต่างกันหรือว่าเป็นแค่หน้าตาค่ะ
อ๋อ พวกนั้นเรียกว่า distributions หรือ distro ครับ คือเขาเอาตัวแกนกลาง Linux kernel เนี่ย มาประกอบร่างกับโปรแกรมต่างๆ ชุดเครื่องมือ แล้วก็หน้าจอ desktop ที่เราเห็น desktop environment แต่ละ distro ก็จะมีจุดเด่นต่างกันไป อย่าง Linux Mint ที่ในคู่มือนี้ใช้เป็นตัวอย่าง เขาก็จะเน้นให้ใช้ง่าย เหมาะกับคนเพิ่งเริ่ม หรือ Ubuntu นี่ก็ฮิตมานานแล้ว หรือถ้าใครชอบแบบ hardcore ปรับแต่งเองเยอะๆ ก็อาจจะไปเล่น Arch Linux ครับ
การติดตั้งเดี๋ยวนี้ก็ไม่ยากแล้วใช่ไหมคะ เห็นว่าลองใน Virtual Machine ก่อนก็ได้
ใช่ครับ แนะนำเลยสำหรับคนอยากลองใช้ VirtualBox เนี่ยสะดวกมาก ติดตั้ง VirtualBox บน Windows หรือ Mac เราก่อน แล้วก็สร้างเครื่องจำลอง VM ขึ้นมา ดาวน์โหลดไฟล์ ISO ของ Linux Mint มา แล้วก็ติดตั้ง Mint ลงใน VM นั้นเลย มันเหมือนเรามีคอมอีกเครื่องซ้อนอยู่ในเครื่องเราอะครับ ลองเล่นได้เต็มที่ไม่ต้องกลัวเครื่องหลักพัง ไม่ต้องแบ่ง partition จริง ๆ ด้วย
ดีเลยค่ะ พอเข้าไปใน Linux แล้วสิ่งที่ต้องเจอแน่ ๆ คือหน้าจอสีดำ ๆ ที่เรียกว่า Terminal ใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ Terminal หรือ Command Line นี่คือหัวใจของการใช้ Linux เลย โดยเฉพาะถ้าจะเขียนสคริปต์หรือดูแลระบบต่างๆ เนี่ย แทบจะหนีไม่พ้น
มันใช้ยากไหมคะคำสั่งเยอะแยะไปหมดเลย
คำสั่งพื้นฐานที่ใช้บ่อยๆ ก็ไม่กี่อย่างครับ pwd ดูว่าอยู่โฟลเดอร์ไหน ls ดูว่ามีไฟล์อะไรบ้าง cd ใช้เปลี่ยนโฟลเดอร์ พวกนี้ต้องรู้ แต่พลังจริง ๆ มันอยู่ที่คำสั่งอื่นๆ กับความสามารถในการเอาคำสั่งมาต่อๆกัน มาทำงานร่วมกันได้
ซึ่งนั่นก็นำมาสู่เรื่อง bash scripting สินะคะ ที่บอกว่าคล้ายๆ batch file แต่เก่งกว่าเยอะเลย
ถูกต้องครับ Bash script นี่คือการเอาคำสั่ง terminal พวกนั้นแหละ มาเขียนรวมกันเป็นไฟล์ ให้มันทำงานตามลำดับ หรือมีเงื่อนไข มี loop ได้เหมือน batch file แต่มันทำอะไรได้ซับซ้อนกว่ามาก อย่างแรกเลยไฟล์ script bash เนี่ย นิยมตั้งชื่อลงท้ายด้วย .sh แล้วบรรทัดแรกสุดของไฟล์ ต้องเป็น #bin_bash เสมอครับ อันนี้เรียกว่า shebang เอาไว้บอกระบบว่าไฟล์นี้ต้องใช้ bash นะในการรัน
อ๋อ เป็นข้อกำหนดเลยเหรอคะ
ใช่ครับ แล้วก็ก่อนจะรันสคริปต์ได้ ไฟล์นั้นต้องมี permission ให้ execute ได้ก่อน ต้องใช้คำสั่ง chmod plus x ชื่อไฟล์ .sh หนึ่งครั้งก่อน แล้วถึงจะรันด้วย dot slash ชื่อไฟล์ .sh ได้
เข้าใจค่ะ แล้วเรื่องตัวแปรล่ะคะ ต่างกันไหม
ต่างครับ วิธีประกาศกับเรียกใช้ใน bash จะเป็น var name เท่ากับค่า สังเกตว่าไม่มีเว้นวรรครอบเครื่องหมายเท่ากับนะครับ แล้วเวลาเรียกใช้ก็ใช้ $var name หรือถ้าให้ชัวร์ก็ใช้ $var name การรับ input ก็ใช้ read ชื่อตัวแปร ส่วนการคำนวณเลขจะใช้ sum เท่ากับ 998 plus g น้อยโดย g น้อยค่ะ นิพจน์ เช่น sum เท่ากับ 998 plus g น้อยโดย g น้อยค่ะ
ฟังดูไวยากรณ์เป๊ะกว่า batch file เยอะเลยนะคะ แล้วพวกเงื่อนไข if หรือ loop for while ล่ะคะ
โครงสร้าง if ของ bash จะเป็น if เงื่อนไข semicolon then else script else if script else script fi ครับ ต้องมี then คั่นกลาง แล้วก็ปิดท้ายด้วย fi เสมอ
มี else หรือ elif ได้ไหมคะ
ได้ครับ เป็น if then elif then else fi แบบนี้เลย ส่วนตัวเงื่อนไขข้างในก็มี operator ให้ใช้เยอะกว่า batch มาก เช่น ลบ eq เท่ากับ ลบ ne ไม่เท่ากับ น้อยกว่าสำหรับตัวเลข หรือใช้ double equal หรือ triple equal กับข้อความก็ได้
แล้ว loop ล่ะคะ
For ก็ใช้ได้หลายแบบครับ วนตามตัวเลขเช่น for I in 1ถึง10 do done อันนี้คือวน 5 รอบ หรือจะวนตามรายการก็ได้ for f in test txt do done คือวนทำอะไรกับไฟล์ test txt ทุกไฟล์ในโฟลเดอร์นั้นๆ นอกจากนี้ก็มี while เงื่อนไข do done กับ until เงื่อนไข do done ที่เอาไว้วนลูปตามเงื่อนไขด้วยครับ
โห ดูมีเครื่องมือให้ใช้ครบครันกว่า Batch เยอะเลยนะคะ ในคู่มือมีตัวอย่างสคริปต์ Batch ที่น่าสนใจตัวไหนที่พอจะโชว์ความสามารถของมันได้ดีๆ บ้างคะ
มีตัวอย่างหนึ่งที่ดีมาก คือ backup script backup.sh ครับ สคริปต์ตัวนี้มันใช้คำสั่ง tar ซึ่งเป็นเครื่องมือมาตรฐานของ Linux เลยนะ ในการรวมไฟล์หลาย ๆ ไฟล์ แล้วก็บีบอัดให้เป็นก้อนเดียวด้วย มักจะเป็นไฟล์ .tar.gz
อ๋อ เหมือนสร้างไฟล์ zip ใช่ไหมคะ แต่เป็นแบบของ Linux
คล้าย ๆ กันครับ แต่ tar มันยืดหยุ่นกว่า ที่เจ๋งคือสคริปต์ตัวอย่างเนี่ย มันใช้คำสั่ง date เพื่อเอาวันที่ปัจจุบันมาใส่เป็นส่วนหนึ่งของชื่อไฟล์ backup ด้วย เช่น backup-2025 1015.tar.gz แบบนี้ทำให้ไฟล์ไม่ซ้ำกัน
ใช้dollar sign แบบนี้เหรอคะ
ใช่ครับ เรียกว่า command substitution คือเอาผลลัพธ์ของคำสั่งที่อยู่ในวงเล็บเนี่ย มาแปะลงตรงนั้นเลย ในที่นี้คือเอา output ของ date มาใช้ในชื่อไฟล์
เทคนิคนี้ดูมีประโยชน์มาก ๆ เลยค่ะ เอาผลคำสั่งหนึ่งมาใช้กับอีกคำสั่งหนึ่งได้เลย
ใช่ครับ ใช้บ่อยมากใน Bash แล้วในสคริปต์ backup ตัวอย่างเนี่ย ยังมีการเช็คด้วยนะว่าโฟลเดอร์ที่เราจะเก็บไฟล์ backup น่ะมีอยู่จริงหรือยัง ใช้ f -d path to backups ถ้ายังไม่มีก็ให้สร้างขึ้นมาก่อนด้วย mkdir p
ละเอียดดีจังค่ะ แสดงว่าเขียนให้มันฉลาดฉลาดได้เยอะเลยนะคะเนี่ย
แน่นอนครับ อีกตัวอย่างที่น่าสนใจก็ system info script sysinfo.sh อันนี้คือรวมเอาคำสั่งหลาย ๆ อย่างมาทำงานต่อกันเลย เช่น df -h เพื่อดูว่าเหลือพื้นที่ว่างในดิสเท่าไหร่ who เพื่อดูว่าใครล็อกอินอยู่ บ้าง ps aux sort -% memhead เพื่อดูว่าโปรแกรมไหนใช้แรมเยอะสุด 5-10 อันดับแรก แล้วก็แสดงผลทั้งหมดออกมาในทีเดียว
โห แค่รันสคริปต์เดียวก็เห็นภาพรวมของเครื่องได้เลย สะดวกมากค่ะ
หรืออย่าง file search script lookfor.sh อันนี้ใช้คำสั่ง find ซึ่งหาไฟล์ได้เก่งกว่า dirs ของ Windows มาก ๆ ๆ เลยครับ มันมีออปชันให้ค้นหาตามเงื่อนไขได้เยอะแยะไปหมด เช่นหาตามชื่อ ตามขนาด ตามวันที่แก้ไข แล้วในตัวอย่างเนี่ยมีการใช้ 2 dev null ด้วย
2 dev null นี่คืออะไรคะ เลข 2 ข้างหน้าแปลก
ต่างอาจจะแสดงออกมา ส่วน dev null เนี่ยมันเหมือนถังขยะดิจิตอลครับ คือส่งอะไรไปหามัน มันก็ทิ้งหมด ไม่แสดงผล ดังนั้น 2 dev null ก็คือการบอกว่าถ้าคำสั่งไฟล์มันเจอ error อะไรระหว่างทำงาน เช่น เข้าไปหาในโฟลเดอร์ที่ไม่มีสิทธิ์ ก็ไม่ต้องแสดง error นั้นออกมานะ ส่งไปทิ้งที่ dev null เลย ผลลัพธ์ที่ user เห็นจะได้มีแต่รายชื่อไฟล์ที่เจอจริง ๆ ไม่รกตา
โอ้โห ลึกล้ำเหมือนกันนะคะเนี่ย การ redirect นี่มีหลายแบบเลย
ใช่ครับ แล้วก็มี 2 and 1 ด้วย อันนี้คือ redirect standard error 2 ให้ไปที่เดียวกับ standard output 1 มักจะใช้คู่กันแบบนี้ command output log 2 and 1 หมายความว่าให้ส่งทั้งผลลัพธ์ปกติ standard output และ error standard error ทั้งหมดลงไปเก็บในไฟล์ output log ไฟล์เดียวเลย
สุดยอดเลยค่ะ เข้าใจแล้วว่าทำไม Bash ถึงทรงพลังกว่า Batch มาก การผสมผสานคำสั่งพื้นฐานเข้ากับพวก redirection command substitution ตัวแปรเงื่อนไข Loop มันทำให้เราสร้างสคริปต์ที่ทำงานซับซ้อนมาก ๆ ได้เลย ทีนี้พอเราจะเขียนอะไรที่มันซับซ้อนขึ้น การวางแผนก่อนลงมือน่าจะสำคัญมาก ๆ เลยใช่ไหมคะ
สำคัญที่สุดเลยครับ โดยเฉพาะโปรเจกต์ที่ใหญ่หน่อย ถ้าไม่วางแผนก่อนเนี่ย โอกาสหลงทาง เขียนไปแก้ไปเสียเวลาหรือสุดท้ายทำไม่ได้อย่างที่คิดเนี่ยสูงมาก การวางแผนมันเหมือนเรามีพิมพ์เขียว หรือมีแผนที่ก่อนออกเดินทางอะครับ ช่วยให้เห็นภาพรวม จัดการปัญหาได้เป็นระบบมากขึ้น
ในคู่มือเขาแนะนำเครื่องมือช่วยวางแผนอะไรบ้างคะ เห็นพูดถึง Pseudocode กับ Flowchart
ใช่ครับสองอันเนี้ยเป็นเครื่องมือคลาสสิกเลย Pseudocode เนี่ยคือการเขียนอธิบายขั้นตอนการทำงานของโปรแกรมที่เราคิดไว้ โดยใช้ภาษาพูดธรรมดาธรรมดาของเรานี่แหละ ผสมกับโครงสร้างโค้ดคร่าวๆ ไม่ต้องเป๊ะตามไวยากรณ์ภาษาโปรแกรมจริง เช่น ถ้าจะเขียนโปรแกรมเช็คเลขคู่เลขคี่ Pseudocode อาจจะเขียนว่า รับค่าตัวเลขเข้ามา เอาตัวเลขไปหาร 2 ดูเศษ modulo ถ้าเศษเป็น 0 แสดงว่าเลขคู่ ถ้าไม่ใช่แสดงว่าเลขคี่อะไรแบบนี้ครับ มันช่วยให้เราจัดลำดับความคิดก่อน
อ๋อ เหมือนเขียนสรุปสิ่งที่เราจะทำก่อนลงโค้ดจริงนั่นเอง แล้ว flowchart ล่ะคะ
Flowchart อันนี้จะใช้รูปภาพใช้สัญลักษณ์ต่างๆ เช่น สี่เหลี่ยมแทนการทำงาน วงรีแทนจุดเริ่มต้นสิ้นสุด สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนแทนการตัดสินใจเงื่อนไข แล้วก็มีลูกศรโยงลำดับการทำงาน อันนี้จะเหมาะกับโปรแกรมที่มีเงื่อนไข มีทางแยกเยอะๆ การเห็นเป็นแผนภาพเนี่ยมันช่วยให้เข้าใจ logic ที่ซับซ้อนได้ง่ายขึ้น เห็นภาพรวมชัดเจนกว่าอ่านแต่ตัวหนังสือ
อืม ก็น่าสนใจทั้งสองแบบเลยนะคะ แล้วนอกจากการวางแผนเองแล้ว เวลาเขียนโค้ดจริง ๆ เราก็ต้องหาข้อมูล หาตัวอย่างหรือเรียนรู้เพิ่มเติมอยู่เรื่อยๆ มีแหล่งข้อมูลดีๆ แนะนำไหมคะ โดยเฉพาะถ้าสนใจ Python ที่ดูเหมือนจะถูกพูดถึงบ่อยมาก
แหล่งเรียนรู้ฟรีดีๆ เดี๋ยวนี้เยอะมากครับ อย่าง freecodecamp.org เนี่ยดังมาก มีคอร์สฟรีเยอะแยะเลย รวมถึง Python ด้วย ถ้าอยากหาตัวอย่างโค้ดเฉพาะทาง เว็บอย่าง programacy.com หรือ Geeks for Geeks ก็มีตัวอย่างเยอะมาก แล้วก็แน่นอน GitHub ครับ อันนี้เป็นเหมือนคลังสมบัติของคนเขียนโค้ดเลย มีโปรเจกต์ Open Source ให้เราเข้าไปดูโค้ดจริง เรียนรู้จากคนเก่งๆ ได้เยอะมาก
แล้วทักษะการใช้ Google ล่ะคะสำคัญไหม
สำคัญสุดๆ ครับ เขาเรียกกันขำๆว่า Google Fu คือความสามารถในการใช้ Google ค้นหาคำตอบ เวลาติดปัญหาหรือหาตัวอย่างโค้ดเนี่ยสำคัญมาก ต้องรู้จักใช้keyword ที่ถูกต้อง ถึงจะเจอสิ่งที่ต้องการเร็ว
แต่เวลาไปเจอโค้ดตัวอย่างจากเว็บต่างๆ ก็ต้องดูดีๆด้วยใช่ไหมคะ โดยเฉพาะเรื่องเวอร์ชันอย่าง Python 2 กับ 3 ที่ต่างกัน
ถูกต้องเลยครับ อันนี้พลาดกันบ่อย ต้องเช็คเสมอว่าโค้ดตัวอย่าง นั้นเขียนสำหรับ Python เวอร์ชันไหน หรือ Library เวอร์ชันไหน เพราะบางทีเอามาใช้กับเวอร์ชันที่เรามี มันอาจจะรันไม่ได้ หรือผลผิดพลาด ต้องคอยดูตรงนี้ด้วย
เข้าใจค่ะ ทีนี้มาถึงอีกส่วนที่สำคัญมาก ๆ คือพวกข้อผิดพลาดที่เจอบ่อยๆ เวลาเขียนโค้ด กับหลักปฏิบัติที่ดี best practices มีอะไรที่อยากจะเน้นย้ำเป็นพิเศษไหมคะ
ครับผม ขอสรุปเป็นข้อ ๆ ที่เจอบ่อยๆ แล้วกันนะครับ 1. เรื่อง syntax พื้นฐาน อันนี้เหมือนง่าย แต่พลาดกันตลอด อย่างใน Python เรื่องการย่อหน้า indentation สำคัญมาก มันไม่ใช่แค่สวยงาม แต่มันคือโครงสร้างภาษาเลย ต้องใช้ space 4 ตัวเสมอ ห้ามใช้แถบปน หรือลืมย่อหน้าไม่ได้เลย แล้วก็พวกเครื่องหมายเล็ก ๆ น้อย ๆ ครับ ลืม colon dot หลัง if for def ใน Python หรือลืม semicolon semicolon ปิดท้ายคำสั่งในภาษาอย่าง C++ Java หรือ C# หรือวงเล็บเปิดปิดไม่ครบคู่ ไม่ว่าจะเป็น pair bracket braces parenthesis พวกนี้เจอประจำทำให้โค้ด error ง่าย ๆ เลย
ค่ะค่ะ เรื่องย่อหน้า Python นี่ย้ำกันบ่อยมากจริง ๆ แล้วเรื่องตัวแปรล่ะคะ
2. ตัวแปรและการจัดการข้อมูล ตั้งชื่อตัวแปรให้สื่อความหมาย อันนี้สำคัญมากจริง ๆ ช่วยให้โค้ดอ่านง่ายขึ้นเยอะ อย่าใช้แค่ x y z ถ้าไม่จำเป็นจริง ๆ อีกอย่างคือ ลืมประกาศตัวแปรก่อนใช้ ในภาษาที่ต้องประกาศ หรือไม่กำหนดค่าเริ่มต้น initialize ให้ตัวแปรอาจจะทำให้เกิดค่าขยะหรือพฤติกรรมแปลก ๆ ได้ แล้วก็เรื่อง case sensitivity หลายภาษาเนี่ย ตัวพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ถือเป็นคนละตัวกัน my variable ไม่เท่ากับ my variable ต้องระวังสะกดให้ถูกเป๊ะ ๆ และที่สำคัญมาก ๆ เลยคือ ห้ามเก็บข้อมูลสำคัญเช่น รหัสผ่าน ไว้ในโค้ดแบบ plain text เด็ดขาด อันนี้อันตรายมากครับ
ข้อ 3 เรื่อง logic ล่ะคะ
3. Logic และ Control Flow ที่พลาดกันบ่อยสุด ๆ คือใช้เท่ากับตัวเดียว ซึ่งเป็นการกำหนดค่า assignment แทนที่จะใช้เท่ากับเท่ากับ 2 ตัว ซึ่งเป็นการเปรียบเทียบ comparison ในเงื่อนไข if อันนี้ทำให้เงื่อนไขผิดพลาดได้ง่ายมาก หรือการนับเลขในลูปผิด เช่นวนขาดไปรอบหนึ่ง หรือเกินไปรอบหนึ่ง ต้องเช็คเงื่อนไขเริ่มต้นกับเงื่อนไขสิ้นสุดดีๆ
4. สภาพแวดล้อม อันนี้ก็สำคัญ คือต้องรู้ว่าโค้ดเราอาจจะไปรันบน OS ที่ต่างกัน ต้องระวังเรื่องคำสั่งเฉพาะ OS อย่างเคลียร์หน้าจอ CLS บน Windows แต่เป็นเคลียร์บน Linux Mac หรือเครื่องหมายแบ่ง part ใน part ของไฟล์ slash กับ y
และเรื่องเวอร์ชันของภาษาหรือ library ที่ใช้ ก็อาจจะทำให้โค้ดที่รันได้บนเครื่องเรา ไปรันบนเครื่องอื่นหรือบนเซิร์ฟเวอร์ไม่ได้ ต้องเช็คเรื่อง dependency ให้ดีๆ
ค่ะ แล้วข้อสุดท้ายเรื่องนิสัยที่ดีในการเขียนโค้ดล่ะคะ
5. กระบวนการและนิสัยที่ดี อันนี้สำคัญไม่แพ้กันเลยครับ อย่างแรกคือ เขียนคอมเมนต์ อธิบายโค้ดส่วนที่มันซับซ้อน หรือทำอะไรที่มันไม่ชัดเจน
ช่วยให้ตัวเราเองในอนาคต หรือคนอื่นที่มาอ่านโค้ดเข้าใจได้ง่ายขึ้นมาก ๆ สำรองข้อมูล Backups สม่ำเสมอ อันนี้กันหายนะได้เลย วางแผนก่อนเขียนอย่างที่เราคุยกันไป อย่าพยายามสร้างวงล้อขึ้นใหม่ reinventing the wheel ถ้ามีปัญหาลองค้นหาก่อนว่ามีใครทำ library หรือมีเครื่องมือแก้ปัญหานั้นอยู่แล้วหรือเปล่า จะได้ไม่เสียเวลาทำซ้ำ และสุดท้ายคือ อย่ากลัวที่จะถามหรือค้นหาข้อมูลเวลาติดปัญหาครับ ไม่มีใครรู้ทุกอย่าง ชุมชนนักพัฒนาออนไลน์เนี่ยพร้อมช่วยเหลือเสมอ แค่เราต้องรู้จักถามให้ถูกวิธี
โอ้โห ครอบคลุมมาก ๆ เลยค่ะ การที่เราตระหนักถึงข้อผิดพลาดพวกนี้ แล้วก็พยายามสร้างนิสัยการเขียนโค้ดที่ดี มันน่าจะช่วยลดปัญหาไปได้เยอะ แล้วก็ทำให้เราเก่งขึ้นได้เร็วด้วยนะคะได้เข้าใจหลักการพวกนี้ มันก็เหมือนเป็นการเปิดโลกเลยนะคะ ว่าเราสามารถใช้คอมพิวเตอร์มาช่วยทำงานอัตโนมัติให้เราได้เยอะแยะเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็ก ๆ น้อย ๆ ในชีวิตประจำวัน หรือโปรเจกต์ที่มันใหญ่ขึ้น ซับซ้อนขึ้น
This raises an important question.
ก็น่าคิดต่อนะคะว่า พอเราเข้าใจพื้นฐานพวกนี้แล้วเนี่ย ไม่ว่าจะเป็น Batch หรือ Bash หรือหลักการเขียนโค้ดทั่วไป เราจะเอาความรู้ตรงนี้ไปต่อยอดสร้างอะไรได้บ้าง อาจจะเป็นเครื่องมืออัตโนมัติง่าย ๆ ที่ช่วยแก้ปัญหาในชีวิตประจำวันของเราเอง หรือบางทีนี่อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นให้เราลองไปศึกษาภาษา Programming อื่น ๆ ที่มันทำอะไรได้มากกว่านี้ อย่าง Python ที่เราพูดถึงกันบ่อยๆ เพื่อสร้างอะไรที่มันยิ่งใหญ่ขึ้นไปอีกคำถามนี้น่าเก็บไปคิดต่อยอดกันดูนะคะ